ไปต่อกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งวันนี้จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษาค่ะ ที่วิหารพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์วัดสังกัดรัตนคีรีอำเภอเมืองอุทัยธานี นายธนิตวงศ์ปิยสถิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดอุทัยธานี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา 28 กรกฎาคม 2563 โดยพระครูอุทัยสุตกิจรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ
ทางนี้ที่จังหวัดอุทัยธานีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานีนะคะก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา 28 กรกฎาคม 2563 และเพื่อให้พสกนิกรได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ